ถัดไปนะครับเราดูขอไข่นะขอไข่เนี่ยเขาไปวิเคราะห์อุปกรณ์ตัวที่สองก็คือคอนเดนเซอร์นะครับ หรือว่าคอยล์ร้อนนะ มันหน้าที่มันก็คือระบายความร้อนออกจากน้ำยานะครับ น้ำยาเนี่ย อืม เขาให้หาครับเขาให้หาว่าสถานะของน้ำยาที่ขาออกนะครับ แล้วก็ให้หาอัตราการระบายความร้อนทิ้งที่คอยล์ร้อนนะครับ ก็คือเขาถามสองอย่างเขาถาม ตรงเนี้ยจุดที่สามว่าสถานะมันเป็นอะไรนะครับแล้วก็หาว่า Q ตัวนี้เป็นเท่าไหร่นะครับ เอาอะไรก่อนดี สถานะเนี่ยจะดูได้ก่อนเลยนะครับ ก็คือจริงๆเราดูที่ความดันอุณหภูมิตรงนี้เราจะรู้ละว่าสถานะมันเป็นอะไรนะครับ อ ลองไปดูที่ตารางอิ่มตัวก่อนก็ได้นะครับเดี๋ยวเราลองไปหาตารางอิ่มตัวที่อุณหภูมิ สี่สิบห้า ก่อนนะ ที่ตารางอิ่มตัวนะครับ อุณหภูมิ สี่สิบห้า องศาเนี่ย สี่สิบห้า องศานะครับ ความดันมันเป็น หนึ่งเจ็ดสองเก้า นะครับ หมายความว่า อันนี้มันเป็นตารางอิ่มตัวใช่ไหมเป็นจังหวะที่ สารกำลังเปลี่ยนสถานะนะครับจะเปลี่ยนจากกำลังเปลี่ยนจากของเหลวเป็นไอก็ได้นะครับหรือว่ากำลังเปลี่ยนจากไอเป็นของเหลวก็ได้นะครับเป็นจังหวะอิ่มตัวของมันนะครับ หมายความว่าอะไรนะครับ ที่ สี่สิบห้า องศา สาร อาร์ ยี่สิบสอง เนี่ยจะเดือดจะควบแน่นจะกำลังเปลี่ยนสถานะเนี่ย ถ้าความดันรอบตัวมันน่ะเป็น หนึ่งเจ็ดสองเก้า นะครับ ถ้าความดันรอบตัวมันเนี่ยสูงกว่านี้ ก็แปลว่ามันจะถูกกดเอาไว้นะครับให้มันเป็นของเหลวอัดตัว นะครับ แต่ถ้าความดันที่เราสนใจมันต่ำกว่านี้ ก็แปลว่า อาร์ ยี่สิบสอง เนี่ยมัน ไม่ได้ถูกกดเอาไว้มันจะกลายเป็นไอร้อนยิ่งยวดไปแล้วนะครับวิธีดูดูแบบนี้นะครับ ทีนี้เราไปดูซิโจทย์เขาสนใจความดันเท่าไหร่ครับ หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์แปลว่าอะไรครับแปลว่าหนึ่งเจ็ดห้าศูนย์น่ะ มันสูงกว่าหนึ่งเจ็ดสองเก้าถูกไหมครับที่อุณหภูมิสี่สิบห้าความดันเป็นหนึ่งเจ็ดห้าศูนย์เนี่ย มันจะเป็นของเหลวอัดตัวนะครับ ทีนี้พอเป็นของเหลวอัดตัวปั๊บเนี่ย ในทางเทอร์โมเนี่ยเขาจะบอกเราว่า เราสามารถใช้คุณสมบัติของ ของเหลวอิ่มตัวที่อุณหภูมิเดียวกันแทนได้นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวถ้าเราจะต้องใช้ enthalpy เนี่ย เราสามารถใช้ enthalpy ที่ของเหลวอิ่มตัว ก็คือ เอช เอฟ เนี่ยนะครับ เอช เอฟ นะที่อุณหภูมิเดียวกันก็คืออุณหภูมิ สี่สิบห้า เนี่ยแทนได้นะครับ เพราะฉะนั้นที่จุดที่สามเนี่ยเดี๋ยวเราใช้ enthalpy เท่ากับ หนึ่งร้อยจุดเก้าแปด เนี่ยได้ นะครับ พวกนี้ที่พูดไปเนี่ยมันอยู่ในบทสามหมดเลยนะ กลับมาดูตรงนี้นะครับ ก็ ผมไปขึ้นผมไปขึ้นหน้าใหม่เลยแล้วกันนะ เป็นตัว ขอไข่นะครับ ขอไข่เนี่ยเราวิเคราะห์ตัวอุปกรณ์คอนเดนเซอร์นะครับ หรือว่าคอยล์ร้อนนะครับ ตัวคอนเดนเซอร์หรือคอยล์ร้อนเนี่ย ประการแรกนะเราก็ดู ที่ อะไรนะสภาวะ สามเนี่ย สาร อาร์ ยี่สิบสอง ใช่ไหม เป็น อะไรนะเมื่อกี้ที่เราบอกเป็นของเหลวอัดตัวใช่ไหมครับ เพราะอะไรนะครับเพราะ ที่ สี่สิบห้า องศาใช่ไหม อาร์ ยี่สิบสอง เนี่ย จะเป็น ของเหลว อัดตัว ถ้าความดันสูงกว่าความดันอิ่มตัวก็คือ ก็คือเท่าไหร่นะ เมื่อกี้คือหนึ่งเจ็ดสองเก้านะครับ หนึ่งเจ็ดสองเก้ากิโลปาสคาลนะครับ ซึ่ง ความดัน พี สาม ที่สนใจเนี่ยนะ มันมากกว่า P อิ่มตัวที่ สี่สิบห้า องศา เพราะฉะนั้น เอ่อณ จุดสามเนี่ย อืม อาร์ ยี่สิบสอง จึง เป็น ของเหลวอัดตัวนะครับ โอเคไหมก็ไล่เหตุผลแบบนี้ทีนี้พอเป็นของเหลวอัดตัวปั๊บเนี่ยก็แปลว่า ผมโน้ตไอ้ตรงที่เป็นคีย์ก็แล้วกันนะ คือ เอ่อ ถ้าเป็น ของเหลวอัดตัวนะครับ ใช้ สมบัติใช้คุณสมบัติ ที่ ใช้คุณสมบัติ ของ ของเหลว อิ่มตัว ที่อุณหภูมิเดียวกันแทนได้นะครับ ทีนี้แปลว่าอะไรล่ะก็แปลว่า แปลว่า ไอตัว enthalpy นะจุดที่สามเนี่ย มันก็เลยสามารถใช้ enthalpy ของของเหลวอิ่มตัวที่ สี่สิบห้า องศาได้นะครับ ซึ่งมันมีค่า หนึ่งร้อยจุดเก้าแปด นะครับ โอเคไหมทีนี้เขาถามอะไรนะเขาถามอัตราการระบายความร้อนที่คอยล์ร้อนใช่ไหมครับ ผมก็ตั้งสมดุลพลังงานเนาะ สำหรับระบบเปิดที่เป็น steady state เนี่ยผมก็เขียนอย่างนี้ได้เลยใช่ไหม Q เท่ากับ ความร้อนเข้าก็คือความร้อนโทษพลังงานเข้าก็คือพลังงานที่เข้ามากับความร้อนใช่ไหมครับ กับเข้ามากับมวล นะครับแล้วก็พลังงานที่ออกก็คือออกไปกับมวลนะครับแล้วก็ออกไปในรูปของงานนะครับต้องเท่ากับ dE by dt เป็นศูนย์ใช่ไหม ทีนี้ ตัวคอยล์ร้อนเนี่ยเราก็มองเห็นภาพอยู่ว่ามันไม่ได้มีงานมาเกี่ยวข้องเลยถูกไหมไม่ได้มีงานเข้างานออกอะไรพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้มันก็จะไม่ต้องดูนะครับ แล้วก็ อ่าจบแล้วก็จะหา Q ใช่ไหมล่ะจะหา Q ก็จัดรูปครับย้ายข้างสมการอะไรอย่างเงี้ยนะ มันก็จะได้เป็น m dot ใช่ไหมครับเป็นตัวร่วมแล้วผมก็เอาอย่างนี้เลยนะ ซึ่งมันก็คือ ไอ้ขาออกเนี่ยมันคือตำแหน่งที่สามใช่ปะ ไอ้ขาเข้าคือ เอช สอง ที่เราหามาเมื่อกี้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นที่เหลือมันก็แทนค่าอย่างเดียวละตอนนี้นะครับ ไอ้ h ขา ออกก็คือ หนึ่งร้อยจุดเก้าแปด ใช่ไหม h ขาเข้าก็คือ เอช สอง เมื่อกี้ที่เราได้จากข้อที่แล้วหาก่อนนะ ได้เป็น สองเก้าสามจุดสี่เจ็ดแปด นะครับ อ่ะ ที่เหลือก็ กดเครื่องคิดเลขครับ จะได้เป็น อ่าหนึ่งร้อยใช่ไหมอุ้ย เอาใหม่ใหม่ หนึ่งร้อยจุดเก้าแปดลบกับสองเก้าสามจุดสี่เจ็ดแปดใช่ไหมครับ ลบได้เท่าไหร่เอาไปคูณอัตราการไหลเชิงมวลจุดศูนย์สองเจ็ดนะครับ ก็ได้เป็นติดลบ ห้าจุดหนึ่งเก้าเจ็ด นะครับ ถามว่าติดลบนี่ถูกต้องไหมนะครับ มันเป็นความร้อนที่ระบายออกจากอุปกรณ์ใช่ไหมล่ะถ้าออกจากระบบความร้อนก็ต้องเป็นลบถูกไหม ถูกไหมครับ ทำไมมันได้ลบ ห้าจุดสอง อ่ะ แล้วผมได้เท่าไหร่เมื่อกี้อ่ะถูกถูกแล้วนี่อ่ะโอเคงั้นขอไข่ก็ถูกต้องนะครับ